สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคยบนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอเสนอตอน หลวงปู่มั่นบรรลุอรหันต์ สำหรับท่านที่สนใจเรื่องราวประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโต คงทราบว่าสถานที่บรรลุธรรมอรหันต์ของท่าน ปรากฏชื่ออยู่ที่ถ้ำดอกคำ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดถ้ำดอกคำนั่นเอง จากชื่อสถานที่ดังกล่าวครับ ผมได้ลองพยายามค้นหาการอ้างอิงที่น่าเชื่อถือ จนได้ไปพบรายละเอียดจากหนังสือประวัติหลวงปู่ชอบฐานสโม ที่เขียนขึ้นโดยวีรศักดิ์โพธิสัตว์ อดีตพระอุปัฏฐากหลวงปู่ชอบ จึงถือว่ามีความน่าเชื่อถือ และได้กล่าวถึงสถานที่บรรลุอรหันต์ของหลวงปู่มั่น ณ ถ้ำดอกคำ ตามข้อมูลที่เผยแพร่ทั่วไปจริง เหตุการณ์ครั้งนั้นหลวงปู่ชอบได้มาพักบำเพ็ญภาวนาและอุปถากหลวงปู่มั่น ณ ถ้ำดอกคำ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเหตุการณ์ที่จารึกอยู่ในจิตใจของหลวงปู่ชอบจนตลอดชีวิต นั่นก็คือการรับรู้ถึงการบรรลุธรรมธาตุของหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านนั่นเอง เวลาประมาณบ่ายสามโมงวันหนึ่ง ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลวงปู่ชอบได้นั่งภาวนาอยู่ในที่พัก จิตของท่านนั้นนิ่งสงบดี แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นมา จิตเกิดดับวูบลงกระทันหัน พร้อมกับปรากฏเสียงดังกึกก้องสั่นสะเทือน เหมือนเสียงระเบิดอยู่ข้างตัวท่าน จิตสั่นไหวคล้ายแผ่นดินไหว สั่นสะเทือนแตกออกเป็นเสียงๆ ซึ่งเป็นความรู้สึกภายในเฉพาะท่านรูปเดียว แต่ภายนอกนั้นเป็นเหตุการณ์ปกติ ยังความแปลกใจให้หลวงปู่ชอบเป็นอย่างยิ่งครับท่านจึงพิจารณาภายในว่าเกิดผิดปกติอะไรกับจิตของท่าน แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ท่านจึงได้ส่งจิตพิจารณาภายนอก ปรากฏว่าจิตของท่านนั้นพุ่งตรงไปที่องค์หลวงปู่มั่นทันที หลวงปู่ชอบเห็นหมู่ทวยเทพเทวดามากมายจากสวรรค์ทุกชั้นภูมิ เต็มพื้นดินและแผ่นฟ้า เข้ามาหาหลวงปู่มั่นอย่างนับไม่ถ้วน รัศมีแสงสว่างไสวของเหล่าเทวดา ประกายเจิดจ้าโดยรอบถ้ำดอกคำแต่รัศมีธรรมของหลวงปู่มั่นนั้น สว่างเจิดจ้ากว่า เหตุการณ์ครั้งนั้นครับหลวงปู่ชอบได้กำหนดจิตชื่นชมบารมีของหลวงปู่มั่นเป็นเวลาสักระยะหนึ่ง จึงได้ถอนจิตออกมาและรำพึงในใจว่าเหตุการณ์นี้จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราอย่างแน่นอน และได้เก็บความรู้สึกนี้ไว้เพื่อสอบถามหลวงปู่มั่นในภายหลัง วันต่อมาราวสี่โมงเย็นครับหลวงปู่ชอบได้เข้าไปอุปถากหลวงปู่มั่นตามปกติ โดยเตรียมน้ำสงไว้รอเมื่อหลวงปู่มั่นเข้ามาหลวงปู่มั่นได้กล่าวกับหลวงปู่ชอบขึ้นว่า ท่านชอบตอนนี้การภาวนาของท่านเป็นอย่างไรบ้าง หลวงปู่ชอบกราบเรียนพระอาจารย์ว่าการภาวนาของข้าน้อยปกติดีขอรับเพียงแต่เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์หนึ่งทำให้จิตใจข้าน้อยดับวูบเกิดเสียงกึกก้องเหมือนระเบิดขนาดใหญ่แตกอยู่ข้างกายเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับข้าน้อยเลย หลวงปู่มั่นจึงได้ถามหลวงปู่ชอบต่อว่า เรื่องนี้ท่านชอบเห็นว่าอย่างไร หลวงปู่ชอบตอบว่าข้าน้อยพิจารณาดูภายในจิตไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ พอถอนจิตออกมาเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีรัศมีสว่างไสวมากซึ่งสว่างไสวกว่าทุกครั้ง ข้าน้อยเห็นเทวดาทุกชั้นภูมิพากันมาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา ข้าน้อยไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุอันใดจึงมีเหล่าเทวดามาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากมายขนาดนี้ จากนั้นหลวงปู่มั่นก็ได้อธิบายเหตุการณ์ดังกล่าวต่อหลวงปู่ชอบว่าที่ท่านชอบเห็นเทวดามากมายมาหาเราเพราะเขาเหล่านั้นมาร่วมอนุโมทนายินดีที่เราบรรลุธรรมธาตุพ้นจากทุกข์เวียนว่ายตายเกิดจากนี้ต่อไปการเกิดของเราไม่มีอีกแล้วผู้สิ้นกิเลสเป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้นเสียงกึกก้องที่ท่านได้ยินเป็นเสียงอนุโมทนาสาธุการของเหล่าเทวดาทั้งหลายซึ่งไปกระทบจิตของท่านพอดีจึงทำให้จิตของท่านนั้นสั่นสะเทือน เหตุการณ์ครั้งนั้นครับหลวงปู่ชอบได้บอกเล่าต่อลูกศิษย์ภายหลังว่า ไม่คาดคิดว่าจะได้ยินเรื่องราวแบบนี้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คำว่าธรรมธาตุตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินจนเกิดปิติอย่างแรงกล้าน้ำตาไหลพรากออกมาอย่างไม่รู้ตัวตอนนั้นเอ่ยคำใดๆไม่ออกได้แต่ก้มลงกราบเท้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่งก้มดูเท้าของท่านอยู่อย่างนั้นแล้วร้องไห้ออกมาเพราะตื้นตันที่องค์ท่านบรรลุธรรมธาตุอย่างสมภาคภูมิ เราร้องไห้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนความรู้สึกเกินจะอธิบาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์มองเราก็ไม่ว่าอะไรเรากล่าวเพียงว่าเป็นถึงขนาดนั้นเลยหรือท่านชอบ ถูกปิติกระแทกจิตใจขนาดนั้นเลยหรือ หลวงปู่ชอบก็กล่าวเพียงว่าข้าน้อยตื้นตันใจที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จบกิจในพระศาสนาแล้วเหลือแต่ข้าน้อยที่ยังต้องปฏิบัติกิจต่อไป ชาตินี้ข้าน้อยขอปรารถนาเห็นธรรมเหมือนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่มั่นจึงได้ให้โอวาทแก่หลวงปู่ชอบในครั้งนั้นว่า ถ้าอยากจะสำเร็จมรรคผลนิพพานชาตินี้ท่านอย่าละความเพียรอย่าท้อถอยเด็ดขาดให้ปฏิบัติตามที่เราอบรมสั่งสอนถ้าทำได้ตามที่เราบอกขอรับรองว่าท่านได้สำเร็จมรรคผลในชาตินี้อย่างแน่นอน นี่คือเรื่องราวเหตุการณ์บรรลุธรรมขั้นสูงของหลวงปู่มั่นที่ได้ถูกบันทึกไว้เป็นสังฆานุสติ ต่อเหล่าสาธุชนจนถึงทุกวันนี้ สำหรับท่านที่สนใจเดินทางท่องเที่ยวตามรอยการบรรลุธรรมของหลวงปู่มั่นสามารถเดินทางไปได้ที่วัดถ้ำดอกคำตำบลน้ำแพร่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาและขอบคุณการรับฟังและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ